โอเคครับ นี่เดี๋ยวเราจะ recheck หัวชุดหัวแก๊สสแตนเลสนะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า หัวแก๊สสแตนเลสตัวนี้ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้น สำหรับถังเล็กถังใหญ่ก็เลือกใช้สำหรับ อ่าเป็นหัวแก๊สแรงดันต่ำมาดูการใช้งานช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เวลาเราขยับหรือเคลื่อนย้ายหรือล้างมัน หมุนได้ ก่อนใช้งานเปิดให้สุดแบบนี้ครับ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดเปลวไฟจะเปลี่ยนสี หรือว่าเป็นไฟลอยๆแบบนี้ครับ สังเกตง่ายๆ เซตให้สุดก็ได้ไฟสีฟ้า โอเคครับ